ครับก็กราบสวัสดีนะครับ พี่นานาน้องๆผู้ชอบตกปลานะครับ วันนี้ บอปลาเผานะครับ ออกมาตกปลา เห็ดโคนอีกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัวไหมนะครับ น้ำกำลังลงนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีตัวไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลยเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็มา เช้าหน่อยอะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับ บรรยากาศค่อนข้างดี นี่นะครับบรรยากาศของเรา นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ลองตกดูนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยว ขอเตรียมอุปกรณ์ ตกปลาก่อนนะครับ แต่น้ำกำลังลง คลื่นค่อนข้างจะ แรงหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ น้ำขุ่น น้ำขุ่นด้วย โอกาสได้ตัวก็ ต้องลุ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ได้ตัวแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไม่ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะครับนี่ตัวแรกตัวแรกของเรา เห็ดโคนนะครับเห็ดโคนโอเคนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับจัดไปครับ อีกหนึ่งนะครับ นะครับตีเลาะชายฝั่งนะครับตีเลาะชายฝั่ง ตีแล้วครับขึ้นแรงก็ตี โอเคนะครับ ครับทริปนี้ก็คงไม่ไหวนะครับคลื่นลมแรง คลื่นลมแรงมาก ปลาก็ไม่ได้ ลองตกอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงได้ ไม่ไหว กลับบ้านครับ ครับ คลื่นลมแรงมาก โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับ บ้าน นะครับ ดูสิครับฟ้า ฟ้าฝน คลื่นลมไม่เป็นใจนะครับ ฟ้าฝนคลื่นลมไม่เป็นใจ ก็เดี๋ยววันหน้ามาแก้ตัวใหม่นะครับ หน้าเดี๋ยวเราก็มาแก้ตัวกันใหม่ โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบทริปแค่นี้นะครับ ครับ ก็สวัสดีนะครับ ครับวันนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ ดีว่างมีเวลาว่างนิดหน่อย ก่อนที่จะเอา ไปเอาปลาปลามาเผานะครับ ว่างชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมง ก็มาตกรอเวลาเอาปลานะครับ ก็ บอปลาเผาคนเมืองยองนะครับ ได้มานั่งสนุกสนุกรอเวลาก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ สนุกสนุกไป อากาศดีๆ ลมเย็นๆ โอเค ก็ต้องขอจบทริปแค่นี้นะครับ ครับ ก็สวัสดีนะครับ